สวัสดีครับ ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับบ่วงต่อไก่นะครับ บ่วงต่อไก่ป่านะครับ จะมี2แบบนะครับ จะเป็นบ่วงเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ พันหลักนะครับ พันหลักตรงนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นสีน้ำตาล หลักของมันจะเป็นหลักกาวาไนท์นะครับ กาวาไนท์สเตนเลสนะครับ สายเอ็นนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ห่วงเลข8จะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงเลข8จะเป็นห่วงทองเหลือง พร้อมรังเก็บงามๆ1อันนะครับ พันหลักสีน้ำตาลนะงานละเอียดเลยนะครับ งานละเอียดเลย พันหลักสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้31หลักนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นห่วงผีเสื้อนะครับ หลักเดียวนะครับ จะมีห่วงสองข้างนะครับ พันหลักสีน้ำตาล หลักกาวาไนท์นะครับ สายเอ็นสีน้ำตาลนะครับ ห่วงเลข8เป็นห่วงตัว S เหมือนเดิมนะครับ ตัว S นะครับ แล้วก็ ตัวนี้20หลักนะครับ20หลัก40บ่วงครับ ห่วงผีเสื้อนะครับ เชือกผูกขาไก่นะครับ ก็มีนะครับ เชือกผูกขาไก่แบบถักทั้งเส้นนะครับ เอา4เส้นมาถักกันนะครับ เส้นละ100นะครับ ตอดเป่าเสียงตัวเมียนะครับ อันละ100นะครับ หลักไก่หลักสเตนเลสหัวไม้นะครับ ก็มีขายนะครับร้านบังดุล ใครสนใจนะครับ สอบถามราคาได้ครับ โทร 0937730398 นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรเลยนะครับ งานละเอียดแน่นอนครับ งานสวยนะครับ31หลักนะครับ ติดต่อได้กับร้านบังดุลนะครับ เบอร์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ